สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดครับ ก็วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ วันที่ สี่ เดือน เก้า นะครับผม นี่เป็นกราฟทองนะครับ time frame week นะครับ ยัง bearish อยู่นะครับ time frame day ก็จบ bearish นะครับ มีไส้ยาวทางด้านล่างนะครับ มีโอกาสลงต่อนะครับ วันนี้ time frame สี่ ชั่วโมง ถ้าเราดูดีๆนะครับ ตอนนี้เขากำลัง โอ้ ขึ้นมาชนเส้น trend line ขากดนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ เราสามารถเล่นสวิงลงได้นะครับสำหรับใครที่สาย swing trade นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ส่วนใครใครที่จะเล่น scalp ขาขึ้นผมอาจจะแนะนำให้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมหนึ่งเลยคือติดเส้น trend line นะครับ แล้วก็ซ้ายมือนะครับมีแนวต้านนะครับผมสำหรับเป้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ก็ไม่คุ้มเสี่ยงนะครับ ผมมองว่ารอเขาเบรกตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะซื้อขึ้นนะครับ เพื่อลุ้นไปเติมไส้ทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้กรณีเล่นขึ้นนะครับผม ก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าจุดนะครับ มีไส้ขึ้นไปเติมนะครับกรณีเล่นลงก็นี่ครับ เป้า สองร้อยหกสิบ จุดครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทองนะครับ ส่วนเมื่อวาน อาจารย์มีเข้าช็อตนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมไฮไลท์ไว้สีเขียวนะครับผม ก็ท่านี้นะครับ ผมน่าจะเห็นครั้งที่สามนะครับเรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ จะต้องจบ bearish เต็มแท่งแบบนี้นะครับ ไม่ใช่จบแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับผม ต้องจบ bearish แบบนี้นะครับ เงื่อนไขที่สองนะครับ เราไปดู time frame สามสิบ นาที เงื่อนไขที่สองก็คือ time frame สามสิบ นาทีนะครับ จะต้องจบ doji พักตัวแบบนี้นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่สองนะครับผม ต่อมาเงื่อนไขที่สามนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับผม นี่นะครับ อย่าลืมนะครับว่า สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมงต้องจบแท่งพร้อมกันนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่สามนะครับผม เงื่อนไขที่สามทีเด็ดนะครับผม จะเห็นว่าเขาทำอะไรครับ ยก high ยก low นะครับ เป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ ถ้าเราตี trend line ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับผม แล้วก็แท่งนี้นะครับ นี่นะครับ จบพร้อมกับ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที แล้วก็ time frame สิบห้า นาทีนะครับ นะครับผม ก็เป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับ ก็เข้าทันทีนะครับ stop loss เราจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ จุดนะครับผม ก็จังหวะนี้อาจารย์เขาขึ้นมาปิดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ จุดนะครับ หลังจากที่ ราคาวิ่งขึ้นไป break high ตรงนี้ของ time frame สิบห้า นาทีและ สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อที่ว่าจะมีกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่เขาจะเล่นเบรก จังหวะพักตัวนะครับ เพื่อให้ลุ้นให้เขาขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะขายของอาจารย์เขานะครับ อย่าลืมนะครับ time frame สิบห้า นาทีเป็นขาขึ้นนะครับ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที แล้วก็ สิบห้า นาทีจบ แท่งพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเราดู time frame สิบ time frame ห้า นาทีนะครับผม จังหวะบริหารความเสี่ยงนะครับ เราเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเขาหลุดตรงนี้นะครับ ประมาณครึ่งแท่งของ time frame สิบห้า นาทีนะครับ อาจารย์เขาบอกว่าจะออกก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วที่เหลือก็ปล่อย ให้เขาลงมากิน stop loss นะครับ แต่ว่าเขา ขึ้นไปทันทีนะผม ก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็น ท่ารับเลยนะครับผม อันนี้ผมเห็นมาประมาณน่าจะสามครั้งแล้วแหละ แต่ด้วยความที่ price action เขาเยอะจริงๆ ผมก็บางทีก็ลืมบ้างนะครับ มาเรามาดู จี เจ นะครับ จี เจ ก็ โอ้ กลับมาเป็น bearish นะครับสำหรับ time frame week นะครับ time frame day จบ bearish นะครับ เหมือนว่าจะ หลุด trend line แล้วนะครับ ก็จบ bearish สี่ชั่วโมง โอ้ สี่ชั่วโมงก็ ติด trend line ขากดอยู่นะครับ อืม แต่ถ้าแท่งนี้จบ bullish นะครับเขาก็จะสร้างแนวรับนะครับ เราอาจจะหาจุดเข้า ซื้อเพื่อเล่นขึ้นนะครับผม อืม ถ้าจะเล่นสั้น ปึ๊บปึ๊บ ขอดูจังหวะนี้นะ ขอดู time frame สิบห้าทีนะผม โอ้ อืม เป้าไม่พอ ผมรอหลุดนี่เลยแล้วกัน ก็ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ไปได้นะครับ มีโอกาสขึ้นมา test ตรงนี้นะครับโอ้แต่แต่ว่า ไส้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าวัดเป้าก็ อืม แค่สองร้อยกว่าจุด ติดไส้แล้วอะ แล้วก็ติดต้านตรงนี้อีก ติดต้านตรงนี้อีก ติดต้านตรงนี้อีก สำหรับ จี เจ ผมรอตรงนี้เลยนะครับ รอเขาเบรกพ้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าซ้ายมือโล่งกว่านะครับ เป้าประมาณ สี่ร้อย กว่าจุดนะครับผม ส่วนกรณีเล่นลง อืม น่าจะได้แค่ไส้นี้นะครับ ก็ถือว่าพอได้นะครับ สองร้อย กว่าจุด เกือบ สามร้อย จุดนะครับ ก็สำหรับแผน จี เจ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอดูหน่อยว่าจะสวิงได้หรือเปล่า อืม หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเขาเบรก ขากดมาแล้วนะครับ ผมมองว่า อืม ถ้าจะสวิงผมว่าไปสวิงทองดีกว่านะครับ ตอนเนี้ย โอ้ สวิงทองสวยกว่านะครับ เนี่ย ขากด ส่วนเมื่อวานของพี่มินดิก้านะครับ พี่มินดิก้า พี่มินดิก้าเข้าตรงไหน อ๋อ พี่มินดิก้าจะเป็นไฮไลท์สีน้ำเงินนะครับ ก็ เมื่อวานเห็นเขาบอกว่าเขาพลาดจุดเข้าบริเวณนี้นะครับ เขาก็เลยมาเข้าตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ก็ได้แกปนี้ไปนะครับผม ส่วน จี เจ จี เจ พี่มินดิก้าเข้า <laughs> ต้องดูห้านาทีเลย นี่เขาเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งเก้าหนึ่งจุดหนึ่งสามหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งจุดหนึ่งสามหนึ่ง นี่นะครับ เขาเข้าจังหวะนี้นะครับ stop loss เขาก็อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วเขาก็ถือ มาจนถึงบริเวณนี้นะครับ stop loss เขาอยู่ ไม่ถึงร้อยจุดนะครับผม แล้วเขาลากขึ้นมาแปดร้อยจุด เขาน่าจะปิดไปแล้วนะ เพราะว่าซ้ายมือ มีแนวต้านนะครับผม แล้วกราฟก็เทนะครับ ส่วนจังหวะนี้ก็ผมมองว่าเข้าได้นะครับ ที่ผมไฮไลท์ไว้ เพราะว่าเป็น เอ่อ ติด trend line ระดับ time frame สี่ชั่วโมงพอดีนะครับ อืม นี่ผม ไฮไลท์ไว้ก่อน เดี๋ยวลืมนะครับ เอาไว้แกะจุดเข้าพี่เขาต่อนะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนเทรดวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับผม